สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนครับอองตอง channel มาพบมาบอกพี่น้องเลี้ยงเลี้ยงอีกแล้วครับผม ไปตลาดเลี้ยงมาได้แมงกะพรุน เมียพุนซื้อเมียซื้อแมงกะพรุนมาให้ครับ เครื่องรู้ป่ะเธอ เครื่องรู้ เป็นตะหย่ำกรุบกรุบดีๆครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แดงๆจึงครึ่งนะครับผม ผักก็ไม่หลายไม่ต้องผักกาดเที่ยวครับผักกาดขาว ก่อนอื่นพี่น้องมารับชมฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับเด้อมาครับผมแซ่บๆน้ำบาวท็อป อาหาร เรียกน้ำย่อยก่อนกินข้าวแม่บ้านเฮ็ดแนวกินต่อ มาครับ อืมเป็นตากรุบกรุบดีๆครับ เอาเอามาไกลๆเนาะ อืม หลุดมือซะน้องพี่น้องเนาะ เบิ่งดิครับ เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย อืม กรอบพี่ครับ อืม สดเอาเลยครับ อืม อืม โอ้น้ำจิ้มเพิ่นจวดจ้าดดีนะครับ ซื้อเป็นขวดมาร้านนั่นเพิ่นขายแมงกะพรุนเนี่ยครับ มีน้ำเจียวพร้อมขาดไม่ได้น้ำตาลนะพี่น้องบ่าวต๊อบต้องเพิ่มน้ำตาลในร่างกายประจำ อืมพี่น้อง กรึบกรึบเด้งเด้ง ครั้งแรกบ่าวต๊อบเนี่ยครับผม บ่าวต๊อบก็บ่เคยกินนะเที่ย เมียเห็นจมวันเห็นเพิ่นกินเนาะแต่แซ่บอยากกินเลย เมียไปพ้อเลย จัดมาเลยอืมลองลอง น้ำจิ้มย่อยหยดๆเนาะ อืม คล้ายๆสามสิบกีบที่ขาวๆนะหนูแต่มันสิเด้งเด้งกว่ากรอบกว่า อืม อืม น้ำจิ้มมันออกซาซาลิ้นเมนูมันเป็นไฟวาซาบิพร้อมบ่ ออกซาซาลิ้นเลยเด้ แบบ ว่า เนี่ยตอนนี้เป็นแบบซาซาลิ้นนะครับพี่น้อง คล้ายๆคือจะเขากินมาล่าแล้วมันออกซาซาลิ้นหน่อยๆนึง ซีฟู้ดปกติมันบ่ซาลิ้นนะมันบ่ เดี๋ยวจะเหลือว่ามันซาแมงกะพรุนบ่ <laughs> เดี๋ยวเราบ่เคยกินเนาะ อืม เริ่มเผ็ดแล้วครับผม อืม น้ำเพิ่มดีนะครับพี่น้อง แซ่บครับ รสชาติใหม่ๆแปลกๆต้องลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่มารับชมคลิปอองตอง channel นะครับเด้อผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ